กายดั้งเดิมใส่ถั่วรวมได้ครับ สามสิบสี่สิบห้าสิบได้
สวัสดีครับตลอนถ่ายคลิปตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดข้างห้างอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงนะฮะ นี่ครับผมมาเห็นร้านนี้นะครับผมเขาทำกันใหม่ๆเลยนะครับทอดกันใหม่ๆเลยนะฮะเป็นร้านทอดมันปลากรายนะครับผมสูตรสมุนไพรนะครับผม นายแทนแม่ สีไพรนะครับผมสวัสดีครับผม ขายชุดละ สามสิบบาทสี่สิบบาทแล้วก็ห้าสิบบาทนะครับผมนี่นะครับ ผมน้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มรสเด็ด เป็นน้ำจิ้มอะไรครับพี่
เป็นน้ำจิ้มสามรส
จิ้มสูตรเฉพาะ
เป็นน้ำจิ้มสามรสนะครับ
ทำเอง
ทำเองด้วยนะครับนี่ครับผม
จ้ะ
อันนี้เป็นทอดมันปลากรายเนาะ
จ้ะอันนี้ดั้งเดิมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นยอดมะพร้าว
ครับผมอันนี้ดั้งเดิมใช่ไหมครับอ๋อจะมี
ค่ะสูตรดั้งเดิม
ต่างกันใช่ไหมฮะ
ต่างรสชาติจะต่างกันยอดมะพร้าวจะออกหวานนิดนึง
ครับผม
อันนี้จะออกเผ็ดนิดนึง
ครับอ๋อจะมีสองแบบนะครับอันนี้จะเป็นดั้งเดิมนะฮะ
จ้ะ จ้ะ
อีกอีกแบบนึงจะเป็นอะไรนะครับพี่
ทอดมันปลากรายยอดมะพร้าวอ่อน
ครับผมทอดมันปลากราย
ยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวนะครับผมมีสองแบบนะครับเป็นสูตรดั้งเดิมแล้วก็สูตรใหม่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผม รสชาติจะต่างกันนิดนึงใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
สีสวยมากครับผม ถ้าเป็นตัวทอดมันเราก็ทำเองเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ แบบไหนดีคะ
ก็เลยดีครับ
สามสิบสี่สิบห้าสิบ
สามสิบสี่สิบห้าสิบ
ค่ะ
ไม่ใช่อินทรีย์นะทราบ ทราบ
ปลากรายนะครับทุกคน
ค่ะ
สามสิบนะครับ
สามสิบสี่สิบห้าสิบได้ค่ะ
ชุดละสามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทได้นะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
แบบไหนดีคะ อ๋อไม่จะใส่
นี่ฮะ อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมนะครับผม
ครับผม
นี่อันนี้เป็น
ดั้งเดิมใส่ถั่วอันนี้สูตรยอดมะพร้าวอ่อน
ยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ
ครับผม
นี่ครับผม ถ้าลูกค้าจะเอาแบบรวมกันได้ไหมครับพี่
ได้
ได้ใช่ไหมฮะ
รวม
รวมกันได้นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มเลยนะครับทุกคนตัวที่เด็ดทางร้านนะทำเองนะครับ
ครับ ก็เลยนะ เอาราดน้ำจิ้มหรือว่าแยก ครับ
ชุดหนึ่งพี่เขาก็จะมีนะครับนี่เตรียมให้แบบนี้เลยครับมี น้ำจิ้มแล้วก็มี
แตงกวา
แตงกวานะครับผม หั่น สับให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะมีมีมีไม้ให้ด้วยไหมครับพี่
มีไหม
ครับมีไม้ให้ด้วยมีไม้ให้ไปจิ้มนะครับ ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมนี่ครับ
พี่ผสมผสมกัน แยกน้ำจิ้มไปนะพี่ หรือว่าราดเลย
ขายดีมากครับ
แยก
สามสิบบาทก็ รวมกันได้นะครับทุกคน
ครับผมขอบคุณครับ
ตัวนี้เป็น
เป็นทอดมันปลากรายดั้งเดิม
ดั้งเดิมนะครับ
ใส่ถั่วใส่ถั่วฝักยาว
ครับ ใส่ถั่วนะฮะ ใช้เวลาทอดนานไหมครับต่อกระทะห้านาทีนะแป๊บเดียวนะครับ
ห้านาห้านาทีค่ะ
ครับสามสิบสี่สิบห้าสิบได้ครับผมก็เลยดีครับ เอาอย่างเดียวหรือรวมพี่
อันนี้คือเขาใช้มือทำนะครับทุกคนต้องใช้ความชำนาญนะฮะ
ขอบคุณครับ สามสิบสี่สิบห้าสิบกันได้ครับท่านประกายครับผม สามสิบสี่สิบห้าสิบกันได้ครับต้นประกายนะครับ สามสิบสี่สิบห้าสิบเลยครับปากกายยอดมะพร้าวปากกายดั้งเดิมใส่ถั่วรวมได้ครับ สามสิบสี่สิบห้าสิบได้
ปลากายยอดมะพร้าวปลากายใส่ถั่วนะครับผม
นะต้นปากกายยอดมะพร้าวอ่อนครับผม
อันนี้เป็นสูตรที่
อันนี้ใส่ยอดมะพร้าวอ่อนอันนี้ใส่ถั่วรวมกันได้ครับ
เราคิดเองเลยใช่ไหมครับตรงนี้
ค่ะ
อย่างเดียวได้
ครับขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมาสิบกว่าปีแล้วจ้ะ
สิบกว่าปีแล้วเนาะที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ขายทุกวันนะครับทุกคนไม่มีวันหยุดนะครับ
ครับสามสิบสี่สิบห้าสิบครับผมรวมได้ครับ
นอกจากวันไหนจะ อ่ามีธุระเนาะถึงจะหยุด
ใช่
เลขสามสิบ
แยกน้ำจิ้มนะครับ
ใช่ครับ
ได้ครับผม ขอบคุณครับ สามสิบสี่สิบห้าสิบได้ครับผม
ตัวที่เราเอาลงไปก่อนในตัวเขาจะฟูขึ้นมาเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะลอยขึ้นมาเอง
จะลอยขึ้นมาเองเลยเนาะ
ค่ะ
อ่าลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะครับทุกคน
ได้ครับผม
ครับผม เดินผ่านนี่สะดวกมากครับสีสวยมากครับ น่ากินมากครับครับ ครับนี่ลูกค้าประจำนะฮะ ลูกค้าประจำการันตีบอกว่าอร่อยมากครับ กะละมังนี้นี่เราทำหมดไหมครับ
เออหมดค่ะต้องหมด
หมด
ครับผม
หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาลงพร้อมกันให้หมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
กะละมังละกี่กิโลครับ
ประมาณสองโลกว่าได้
ประมาณสองกิโลกว่าๆได้นะครับ
สี่สิบห้าสิบได้ครับผม
ค่ะ เพราะว่ามันใส่ถุงใหญ่ค่ะ
ต้นปากกายนะครับ
ครับวันนี้เตรียมมาเยอะไหมครับวันนี้
รวมได้ครับผม
อันนี้เตรียมมายี่สิบกว่าโล
ปากกายยอดมะพร้าวปากกายดั้งเดิม
ยี่สิบกิโลนะครับไม่หมดไม่กลับเนาะ
ค่ะ
หมดทุกวัน
หมดทุกวันจ้ะ
ดูจากลูกค้าเข้าร้านไม่ขาดเลยนะครับนี่ครับ อร่อยนะลูกค้าประจำบอกว่าหมดทุกวันนะครับ
อันนี้แบบดั้งเดิมอันนั้นใส่ยอดมะพร้าวอ่อน
อันนี้คือตัวดั้งเดิมกับตัวยอดมะพร้าวอ่อนนี้เอามาเท่ากันไหมครับ
เอามาไม่เท่ากันค่ะ
ไม่เท่านะฮะ
จ้ะ
ตัวดั้งเดิมจะเอามาเยอะกว่าเนาะ
เยอะกว่า
นะฮะ ร้าน นายแทนนะครับผมแม่สีไพรนะครับผม
ของพี่เอาเท่าไหร่
ทอดมันปลากรายนะฮะ
สี่สิบแยกน้ำจิ้มนะครับ
มีสูตรสมุนไพรแล้วก็สูตรมะพร้าวอ่อนนะครับผม ที่ตลาด เย็นฮะข้างห้างอิมพีเรียลเวิลด์ สำโรงนะฮะ จังหวัดสมุทรปราการนะครับผมก็มาอุดหนุนได้นะครับ เรา ได้ไปแล้วนะฮะ โอเควันนี้ต้องขอบคุณพ่อค้าแล้วก็แม่ค้ามากๆเลยนะครับครับผมนะ สำหรับวันนี้นะครับผมตลอนถ่ายคลิปต้องขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ